สวัสดีครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ยฝนมัดมือมานี่กลับมาจากเหตุงานกะ มือนี้แกงเขียวหวานไก่ขนมเส้น เมนูโปรดอีกแล้วมาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมามาหนาฝน อร่อยด้วยกัน อืม อืม มือน้ำยาแซ่บไหม อืม น้ำเข้มข้น แซ่บครับ อืม กรุงเทพเนี่ยคันในฝนตกนะพี่น้อง น้ำท่วมไหมนะถนนอ่ะ เพราะว่าเข้าใจว่าพอระบายน้ำหรือการระบายน้ำเนี่ยมัน มันบ่บ่เพียงพออืมเพราะว่ามันมีแต่ตึกมีแต่ร้านค้ายังบล็อกถนนไปหมด ตกในท่วม รถเก๋งคันน้อยๆแล่นนี่ แต่เบิ่งดีๆจะเป็นคนหูเส้นทางนั่นก็แล่นเส้นนี้ น้ำจะลึกบ่ลึกอยู่นะ แล้วก็จะเป็นบทพิสูจน์รถไฟฟ้า อี วี <laughs> ว่ากันแล้วในสถานการณ์ที่มีน้ำในถนนกรุงเทพนะ จะเป็นจังไหนเด้อพี่น้องไปเบิ่งกัน <laughs> ฟังข่าวกันเด้อ ขันแม่ขั้วเฮ็ดน้ำยาขนมจีนขายนะให้แค่น้ำยานะเพราะว่าขายดี รสชาติมันปรับได้นะ เฮ็ดระดับเลเวลภาคกลางภาคอีสานความเผ็ด แซ่บ หาพริก อืม อิ่ม เรื่องชายแดนเนี่ยมาท่านมาท่านแหลมนะพี่น้อง นั่ง ชาวบ้านฟังคำนี้เนี่ยเขาจะมา เราเราดน้ำดื้อ มาปวน มาตรการเดียวที่เขาเห็นได้คือว่าปิดด่าน ปิดด่านต่อไป ไม่ต้องเปิด อันคนเขมรคนชายแดนมาอยากเป็นมิตรกับบ้านเขาปิดด่าน ไม่ต้อง กดดันต่อไป ไม่ต้องไปงบไปลบ ไม่ต้องขึ้นไปถล่มไปทิ้งระเบิดอย่างนี้หรอกปิดกระดานเนี่ยอืม ปิดกระดานนั่นอย่างเดียวปีหนึ่ง ระวังพิดานก่อน มองไหนที่เป็นดินแดนชัดเจนมาของเขาให้กำแพงเลย พอรถ สูงหาเมตร พี่น้องลองไป search ใน Google นะ กำแพงกั้นระหว่างประเทศอเมริกากับเม็กซิโก เฮ็ดจากมองหนึ่งดินแดนหนึ่งถึงดินแดนหนึ่งจะลดกันเลย กันเลย อืม อเมริกานะ กำแพงกันเลย เรากำแพงลงมาในทะเลนั่น <laughs> เฮ็ดจากพื้นดินนั่นยาวลงมาในทะเลนั่นกันเลย นั่นคือประเทศมหาอำนาจระดับโลกนะเขาแก้ปัญหาคือว่าเขาให้กำแพงเลย ไป search เบิ่งได้พี่น้องกำแพงกัน เม็กซิโกกันนั่นเนี่ย สหรัฐเนาะ อืม อิ่มครับ นะ แกงเขียวหวานมาแซ่บ
ลดความอ้วนได้สองวัน
แม่ครัวว่า ลดความอ้วนสองมือ เอาว่าเฮา การที่ผมก็สิพยายามลดความอ้วนพี่น้อง ภายในสิ้นปีเนี่ย อีกประมาณสองเดือนกว่าๆสามเดือนเนี่ย ซึ่งเห็นหลายสุดเนาะ ใช่ อ่า จะได้กินไหนก่อนนะเราอยากกินเราเอาจริงนะ จะบอกเรื่องขยะที่มาจากอาหารนะพี่น้อง มือหนึ่งมือหนึ่งนี่เฉพาะในกรุงเทพนะพี่น้องหลายสิบตันนะ ขยะที่มาจากอาหารกินกินกินไม่หมดกินเหลือแล้วทิ้งอ่ะอืม ก็ขยะพวกนี้ก็ต้องเอามากำจัด เขาจะมีวิธีการเขาแต่ว่า ก็จะบอกว่า ถ้าไปซื้อของเขาเนี่ย ของหรือว่า ซื้อก๋วยเตี๋ยวไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไก่ ขันถ้าบอกเอาผักเลยนะบอกเอาบอกอะไรถ้าบอกกินถั่วงอกบอกกินมะระบอกกิน เออเออใบโหระพาหรือยังเนี่ยเขาต้องบอกเขาบอกเอาเขาจะเอามาขันเอามาเซ็ตเนี่ย เขาบอกกินเขาไปทิ้งมันกลายเป็นขยะอืม แม่ค้าเขาจะได้เก็บไว้แล้วก็เอาให้เฉพาะคนที่ที่เขาอยากกินอะไรที่เขาไปซื้อเขาบอกอยากเอาเขาบอกเขาเลยจะได้ลดอาหารลดลดลดปริมาณขยะที่เป็นอาหารขยะ หลายนะพี่น้อง ในกรุงเทพนี่มือนึงนี่เป็นเป็นสิบตันอืมที่นี่อาหารมันนี่ก็ว่าว่าที่ ว่ากำจัดแบบง่ายๆนะต้องมีวิธีการต้อง มีราคาที่ต้องเฮ็ดว่าท่านบอกมีมีราคาที่ต้องจ่ายในการกำจัดขยะพวกนี้นะครับต้องว่าซอยกันเวลากินยังหรือยังเนี่ยพยายามกินให้หมดอย่าให้เหลืออย่าให้ทิ้งเนาะแล้วก็ เอาปริมาณอาหารที่เพียงพอสำหรับสำหรับตัวเจ้าของหากินเจ้าของทำอิ่มมาตลอด ไม่อีกโลกนึงนะแถวแอฟริกาเนี่ยโอ้ยผมมึงนึกคิดเนาะ เขาลำบากนะเขาหาของกินมัน เล็กน้อยก็อยากยังสังคมสงคราม สงคราม ระวังเชื้อชาติ ในประเทศเดียวกันเนี่ยมีหลายเชื้อชาติมีหลาย มีหลายเผ่าพันธุ์มีอย่างสินะเขาลบขากัน ในแอฟริกาเลยนะหลาย คนอดตายกันหลายอืม เห็นแล้วก็สงสารเขาเนี่ยประเทศไทยถือว่า ประเทศเกิดในประเทศไทยนะ สาธุโชคดี เป็นแหลมทองเขายังใส่เข้ามาแหลมทอง เป็นแหลม เป็นทองเลยแล้วก็ location อืม ที่ตั้งของประเทศไทยเนี่ยเป็นที่ตั้งยุทธศาสตร์โลกเลยพี่น้อง เขานับเบิ้งลูกโลกอยู่นะ เขาเนี่ยเบิ้งเนี่ยประเทศไทยเนี่ยจะเป็นประเทศ ที่แบ่งกันแบ่งครึ่งของโลก ใกล้เส้นศูนย์สูตรแล้วก็แบ่งครึ่งของโลกอย่างชัดเจนเลยประเทศไทยนี่อืมแล้วก็มีน้ำมีดิน ทรัพยากรโดยสมบูรณ์โดยเฉพาะเรื่องอาหาร เนาะ ผู้ใดเกิดในประเทศไทยเนี่ยถือว่าโชคดีถือว่าโชคดี เฮาก็ต้องฮักประเทศเฮาให้หลายเนาะเอ่อเฮาต้องวิธีการฮักประเทศก็คือว่า ทำตามกฎหมายอืมไม่ไปเดือดไม่ทำไปทำตัวเดือดร้อนคนอื่นเกะกะละลานเนาะ เฮาเฮาจะได้ทำตัวให้มันถือกฎหมายจ่ายภาษีทำตัวถูกกฎหมายอืมขับรถถูกตามกฎจราจรแล้วก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความหมายคือว่า เช่นบริจาคสร้างโรงพยาบาลบริจาค ผู้ป่วยไร้ญาติเด็กกำพร้า อืมคนชรา บ้านพักคนชราสินะ แบ่งปันประเทศเท่าจะได้นาอยู่แล้วก็พื้นฐานของประเทศเนี่ย ก็ต้องมีการศึกษาที่ดีให้แข็งแกร่งมาทางการพัฒนา ยั่งยืนเนาะพี่น้อง บอกอย่างนี้อย่างงูวะทงเวลามันอิ่มไหม <laughs> คำสุดท้ายกินกินยาก <laughs> ครับ เป็นที่หวาน หนาฝน มาเต็มที่แล้วพี่น้อง ไปเดี๋ยวก็อย่าลืมพิษลมไปนั่นด้วยพิษลมผมไม่นั่ง ไปถ่ายรถไปถามมอไซค์ไปนะ อยู่ของเจนยังสิมันต้องเปียกอืม สวัสดีครับมอไซค์กับพิษเสือกันฝนไปอืม ติดไปเลย เสือกันฝนขับมอไซค์ก็ต้องเบิ่งดีๆอย่าให้มันเป็นใช่อย่างมันยากมันที่เขาเรารถเขายังจะเป็นอุบัติเหตุอีกนะพี่น้องเนาะครับทำนี่แล้วมือนี่แซ่บคักมาไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ